สวัสดีค่ะ แอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิมค่ะ
วันนี้เส้นทางบันเทิงนะคะ จะพามาชมภาพบรรยากาศงาน Four Element The Grand Unveiling ค่ะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามกันนะคะ
ประตูบ้านวาทินวณิชเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ พร้อมต้อนรับทุกคนทุกด้อมเลยนะคะ กับงาน Four Elements The Grand Unveiling งานเปิดตัวซีรีส์สุดยิ่งใหญ่ กับการรวมตัวของ เจ็ด นักแสดงนำจากทั้ง สี่ เรื่อง วิวาปฐพี แอปเปิลลาพิสรา มิ้มปันทิตา นาทีร้อยเล่ อิงฟ้าวราหะ ชาลอตออสติน เสน่หาวายโย ฟรีนสโรชา และโซ่รักอัคนี น้ำหนึ่งมิลิน เนยการทีรา ส่วนเบกกี้รีเบคก้า แม้จะติดภารกิจที่ต่างประเทศ ไม่สามารถมาร่วมงานได้ แต่ก็ไม่ยอมให้พี่ฟรีนเหงา มีวิดีโอมาร่วมโชว์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ สี่คู่ สี่สไตล์ จัดความสุขชุดใหญ่ให้แฟนๆ รับต้นปีไปเลยค่ะ
Hot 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 เออ hot too hot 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 เออ ยังไง ยังไง ยังไง
ได้เลยหนูอายคนละ
ซีรีส์ Four Elements บ้านวาทินวณิชจะเริ่มต้นความสนุกด้วยเรื่องวิวาปฐพีของ แอปเปิล มิ้ม พร้อมออกอากาศวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า แฟนๆ รอชมคู่นี้ด้วยนะคะ
ตื่นเต้นมาก พร้อมดูแล้วหรือยังคะพี่แอฟ
พร้อมเหมือนกันค่ะ พร้อมดูแล้วนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันว่าสิ่งที่เราได้กระทำลงไปนั้น
มารอติดตามกันนะคะว่าพวกเราจะมี character แบบไหนจะซึนขนาดไหนหรือว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ